สวัสดีครับ เรามาทดลองวิธีการใช้รีโมทพูดดูนะครับ นะ เริ่มจาก พี่เสายังไม่ลง Gmail นะครับ ยังไม่ได้ใส่ Gmail เข้าไปนะครับ แต่ลองมาทดลองดูก่อนนะครับ ปรับเสียงขึ้นหน่อยฟังเพื่อจะได้ฟังนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ สวัสดี Google
ตั้งค่าให้เสร็จเพื่อรับประสบการณ์การใช้งาน Assistant ที่ดีขึ้นด้วยการเล่นสื่อ การปรับเปลี่ยนในแบบของคุณ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ
สังเกตนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ลง Gmail ปั๊บ เครื่องก็จะบอกให้เราตั้งค่าให้เสร็จนะครับ ดังนั้นเราควรจะเข้าไปที่ตั้งค่าให้เสร็จนะครับ แล้วงั้นเราลองเข้าไปตั้งค่าให้เสร็จ ครับ ใส่บัญชี Gmail นะครับ คนชื่อผู้ใช้ ใช้รีโมท นะครับเดี๋ยวนี้พี่เสาใส่ Gmail ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดลองใหม่ดูทีนะครับ สวัสดีครับ Google
สวัสดีค่ะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยดีคะ
วันนี้คุณสบายดีไหม
ขอบคุณที่ถามค่ะ ฉันสบายดี คุณมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สภาพอากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาและต่ำสุด ยี่สิบหก องศา
เล่านิทานให้ฟังหน่อย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวที่สวย จนแม่มดใจร้ายอิจฉา แม่มดหลอกให้หญิงสาวกินแอปเปิลอาบยาพิษ จนเธอหลับไป จากนั้นมีเจ้าชายรูปงามมาจุมพิตเธอ จนฟื้นขึ้นมา และทั้งสองก็ครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป
เล่ามุกตลกให้ฟังหน่อย
มุกสมัครเล่นมาแล้วค่ะ คุณพ่อเปิดประตูเข้าบ้านมา จู่ๆพ่อก็โวยวายเสียงดัง เจอลูกบิดค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอหน่อย เปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
โอเค เดี๋ยวจะเปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นฟีดเก้าเกริกพลใน ยูทูบ
เปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
โอเค เดี๋ยวจะเปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นฟีดเก้าเกริกพลให้ทาง ยูทูบ นะ
ก่อนจะถึงก้าวสำคัญ คุณต้องการช่วงเวลาสั้น ๆ ที่ให้
โอเคครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ทดลองไมค์พูดที่รีโมทนะครับ